แต่ที่บอกว่าไม่อันตราย
เอามารวมกัน
งานนี้ชาวเน็ตก็เข้ามาวิจารณ์กันสนั่น
แค่สามพันเอง
ในเงินเดือนในบัญชีเขาอีกร้อยหนึ่ง
มันกินได้จริงเหรอ บางคนก็เข้ามาเตือนว่าราดำมันกินไม่ได้อันตราย แต่ก็มีคนที่เข้ามาสนับสนุน บอกว่าจริงๆแล้วก็กินได้ ต่างประเทศเขาก็ทำกัน งานนี้หมอเอิร์ธคนดังก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน บอกว่ามีกลุ่มเสี่ยงที่ไม่ควรกินเด็ดขาด อาจติดเชื้อราในกระแสเลือด เพราะว่ายังไม่มีงานวิจัยที่ชี้ถึงประโยชน์ที่ชัดเจน
คือปกติตัว Rhizopus oligosporus เนี่ยปกติแล้วชาวแบบอินโดชาวจีนเนี่ยเขาก็เอามาหมักเอามาประกอบอาหาร คือเอามากินกันนะคะในช่วงที่อาหารกำลังขาดแคลน คือเขาก็เอามาปรับปรุงตัดแต่งพันธุกรรมให้มันไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อระบบร่างกาย แล้วก็เอามาขายตามที่เห็นเลย
หวาน
แต่ว่าคนไทยคือบอกตรงคือไม่ต้องไปหากินไปทั่วตามเขาทั้งหมด ซึ่งพรีไบโอติกโปรไบโอติกเนี่ยยังไม่มี benefit ชัดเจนนะว่าแบบกินไอ้พวกนี้เยอะแล้วจะได้โปรไบโอติก แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยเขาทำใน environment ที่สะอาด ที่เห็นต้นคลิปคือแบบทั้งมือทั้งเล็บคอใบตองอีก แล้ว
มากกี้ครับเคยร่วมงานกับใครแล้ว
มือทั้ง
มากกี้ครับเคยร่วมงานกับใคร
ตักเลย ตักเข้าไปเยอะ
สิมาให้ข้อยกินพริกเม็ดเดียว
มือ
ตรงๆเลย
ในฐานะที่ท่านมาอยู่บ้านเนี่ยเอางี้แล้วกันผมจะสึกท่านท่านจะว่าไง สึกเลย
อะไร อ่ะโชว์กล้องเลย ผักอะไรบ้างเนี่ย
เออขาสั้น แล้วท่านมาอยู่นานกี่วันแล้ว
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่า ออกบิณฑบาตไหม
มีอยู่
บินแล้วบินเข้าบ้าน
มีทั้งชีพ
รู้สึกยังไงบ้างตอนบินเข้าบ้าน ที่ผมถามท่านในฐานะผมเป็นพระวิญญาธิการจังหวัดนนทบุรี โดยที่สำนักพุทธเขาประสานไปที่สำนักเจ้าที่เจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะจังหวัดให้ผม
ไม่
มาดำเนินการเรื่องท่าน ผมพระครูศรีนันทวัฒน์ เจ้าวาดวัดบางแพรกใต้
ไม่ทำแค่
พรรษานี้สามสิบเก้า
ความรู้สึก
คือท่านบ้านหลังนั้นท่านกลับไม่ได้แน่ ท่านจะให้ผมสึกท่านไหม โดยเฉพาะไอ้ชุดเมื่อกี้นะชุดออกกำลังกายของท่านนะ แล้วพฤติกรรมแบบเนี้ยจังหวัดนนทบุรีเนี่ยผมจับพระไปอยู่บ้าน แล้วท่านก็ไม่ใช่ว่า เคยไปติดต่อวัดมั้งไหม ก็นั่นน่ะเด็กแล้วท่านก็เอาบ้านเลย แล้วแล้วท่านไปเช่าเขาได้ยังไงรู้จักไหม เอาแล้วเขาให้ท่านเช่าได้ไง เพราะว่ามันเป็นบ้านเช่าไม่ใช่รีสอร์ทใช่ไหมครับเป็น
เช่าบ้านอยู่เหรอ
อืมก็ห้องแถว
ห้องเช่า แล้วเขาไปให้ท่านเช่าได้ยังไง
เฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนเนาะ
ท่านเช่าเดือนเท่าไหร่ พันสามแล้วค่าน้ำค่าไฟเป็นพันเท่าไหร่
หอมมากใช้ได้ เออ
เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาเราโดนแดดเนี่ยภายในเซลล์ผิวหนังของเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างแรกเลยเนี่ยคือ ยู วี จากแสงแดดเนี่ยจะทำให้
ค่าน้ำค่าไฟเป็นพันเท่าไหร่
เอาคือมีต้น
และในพรรษาท่านมาไหม
มันมานำมันเนาะ
อย่าโกหกผมนะ มาแสดงว่าท่านไม่ได้เอาพรรษาใช่ไหม บวชที่เท่าไหร่ บวชพศไหน
สามอ่าธันวาหกสี่ครับ
หกสี่ เคยเอาพรรษามั้งไหม ไม่เคยเลยใช่ไหม เอางี้แล้วกัน ผมจะสึกท่าน ท่านจะว่าไง ในฐานะที่ท่านมาอยู่บ้านเนี่ยเพราะที่ผมได้ บัญชาจากเจ้าคณะจังหวัดมาก็คือว่าเอาไว้ไม่ได้ เพราะถ้ามันอุกชะกันจริงๆไม่ถึงผมหรอก
เผ็ดบอก เผ็ดบ่ได้หลาย อืม ไม่ค่อยหลาย
สิกขัง
มันกินสุกี้บ่
ปัจจขามิ ข้าพเจ้า
เลยสุกี้ออกมากิน เดี๋ยว เราเห็นมันเข้า
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube
แพทวงเคลียร์สุดช็อกมีพนักงานโรงแรมผู้ชายใช้คีย์การ์ดเปิดประตูเข้ามาในห้องตอนที่เธอกำลังแต่งตัวอยู่ โรงแรมที่พักมีสิทธิ์เปิดประตูเข้ามาในห้องลูกค้าหลังจากเช็คอินได้ด้วยเหรอคุณผู้ชมครับ ใครที่เคยมีประสบการณ์เหมือนพี่แพทบ้างนะครับที่มีพนักงานเนี่ยใช้คีย์การ์ดตี๊ดเข้ามาในห้องหลังจากที่เราแบบเช็คอินไปแล้ว คือจริงๆแล้วการเช็คอินเสร็จปุ๊บห้องมันเป็นสิทธิ์ของเราแล้วนะฮะพนักงานจะมาตี๊ดแบบเนี้ยถ้าไม่ใช่เหตุฉุกเฉินมันมันก็ไม่ควรนะครับ ล่าสุดเองเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นกับพี่แพทวงเคลียร์แล้วก็มีการโพสต์เอาไว้บอกว่าโรงแรมที่พักมีสิทธิ์เปิดเข้ามาในห้องพักลูกค้าเหรอคะแพทแต่งตัวอยู่เมื่อคืนมีคนเปิดเข้ามาค่ะเมื่อคืนเวลาประมาณสี่ทุ่มแพทอยู่ในห้องคนเดียวกำลังแต่งตัวอยู่ในห้องโรงแรมเตรียมตัวจะออกไปโชว์มีผู้ชายใช้คีย์การ์ดเปิดเข้ามาในห้องแพทตกใจมากตะโกนเสียงดังผู้ชายคนนั้นพูดว่าขอโทษครับแล้วปิดประตูสักพักมีคนโทรขึ้นมาในห้องบอกว่าขอโทษครับผมเห็นว่าแอร์ไม่ติดเลยจะเข้ามาดูงงๆแล้ววางสายไปใช่ค่ะแพทไม่ได้เปิดแอร์เพราะอากาศค่อนข้างเย็นและโรงแรมปกติก็มีมอนิเตอร์ดูด้วยเหรอคะว่าห้องไหนเปิดไม่เปิดแอร์แต่คิดแล้วคิดอีกมันก็ไม่มีเหตุผลสมควรไหนเลยที่ทางโรงแรมจะมีสิทธิ์เปิดเข้ามาในห้องลูกค้าเช็คอินเข้าพักแล้วมันอันตรายมากนะยิ่งสำหรับผู้หญิงที่เดินทางคนเดียวนอนคนเดียวห้องที่นี่ไม่มีสายยูล็อกด้วยนะผู้จัดการวงลงไปถามรายละเอียดและขอการ์ดห้องแพทเพิ่มอีกใบเพราะทีแรกได้มาใบเดียวปกติเราควรได้ห้องละสองใบไหมคะทางโรงแรมให้การ์ดมาโดยไม่มีการสแกนอะไรเพิ่มเติมเหมือนกับว่ามีการเตรียมอีกใบไว้อยู่แล้วของห้องนี้ซึ่งก็แปลกอีกเมื่อคืนแพทไม่ได้เปลี่ยนโรงแรมเพราะโชคดีว่าไปจังหวัดที่มีน้องอยู่เลยโทรเรียกขอให้น้องมาช่วยนอนเป็นเพื่อนและเช้านี้ออกเดินทางเช้ามากถ้าเปลี่ยนโรงแรมอาจจะยิ่งต้องนอนดึกแต่เป็นการนอนที่รู้สึกไม่ปลอดภัยตลอดคืนมีเหตุผลไหนที่มีน้ำหนักมากพอที่โรงแรมควรจะเปิดเข้ามาในห้องลูกค้าที่เช็คอินแล้วเหรอคะต่อให้กรณีลูกค้าไม่อยู่ห้องไม่อยู่ในห้องก็มีทรัพย์สินอยู่ในห้องไหมคะและนี่แพทกำลังแต่งตัวอยู่มันหนักหนาเหมือนกันเนาะและเมื่อคืนจริงๆห้องพี่นัทกองก็ไม่ได้เปิดแอร์เหมือนกันก็ไม่มีเข้าไปไม่มีใครเข้าไปเปิดนะ เนี่ยฮะก็เป็นสิ่งที่ทางพี่แพทวงเคลียร์เขาเจอมานะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่เราแบบเช็คอินมาแล้วพนักงานโรงแรมมีสิทธิ์ที่จะแบบใช้คีย์การ์ดมาแบบติดตามอำเภอใจแบบนี้ได้ยังไงทั้งจริงๆแล้วเนี่ยเขาแค่โทรมาถามก็ได้ว่าเออแอร์เสียหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับไม่จำเป็นต้องใช้คีย์การ์ดเนี่ยเปิดเข้ามาในห้องขนาดนั้นนะครับแล้วพี่แพทเขากำลังแต่งตัวอยู่แล้วเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว คือมันก็ทำให้แบบเป็นกังวลแล้วก็นอนไม่หลับนะฮะคือตรงนี้เองเนี่ยก็ ไม่ได้บอกสถานที่หรือว่าโรงแรมอะไรทั้งนั้นนะครับแต่ว่ามัน
ตอนกินโอโซนิล่ะ
ไม่เบิ่งมือจริงจังเลยล่ะ เบิ่งมา
ปีใหม่แล้วขอให้มีความสุขนะคะ
สุขสันต์วันปีใหม่ครับ
เออ ปีที่ผ่านมาก็ขอขอบคุณที่ดูแล หลายๆเรื่องนะคะ
โอ้ ไม่หรอกครับทางนี้ต่างหากที่ได้รับการดูแล
แม่ครับ
เหรอ อ้าวจริงจังตื่นแล้วสินะ
เป็นอะไรอะลูกทำไมทำหน้าแปลก
นี่แม่ จะจะออกจากบ้านเหรอ
ฮะ
อ่า
พูดอะไรของลูกเนี่ย
ก็ก็เมื่อกี้บอกว่าขอบคุณที่ดูแล
อ๋อ โถเอ้ยแม่แค่ทักทายเวลาขึ้นปีใหม่เฉยๆนะลูก
ไม่ได้ออกจากบ้านแน่เนาะ
คือว่านะชินสุเกะวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ซึ่งเป็นวันที่ดีมากๆเลย
ทำไมเสียงภาค อย่างนี้
เพราะอย่างนั้นก็เลยต้องทักทายว่าขอบคุณที่ดูแลนะยังไงล่ะลูก
โอ้โห ถ้าอย่างนั้น
อะไรเหรอจ๊ะ
อะไรเหรอ
แล้วผมจะเลือกไปอยู่กับพ่อหรือว่าอยู่กับแม่ดีอะ
บอกแล้วไงว่าไม่ใช่อ่ะฮะอ๋อไม่ได้ไม่ได้ วันนี้เป็นวันดีสีวันเราต้องไม่โกรธต้องยิ้ม
เหรอ
ยังไงก็เถอะ เออคืออย่างนี้นะลูกนะแม่ไม่ได้ออกจากบ้านหรอกนะสบายใจได้นะจ๊ะรีบๆไปล้างหน้าล้างตาแล้วก็เปลี่ยนชุดนะจ๊ะลูกนะ
ครับ
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
บ่หมางหัวติอีพ่อมันหมางเลย
สุขสันต์วันปีใหม่ครับ
เอาไปมันมาไหม
ทำอะไรอยู่อะลูก
เราวะ
โอ้ โหเข้ากล่องแล้ว
เอาไปเลย
ไปไหม
เข้ากล่อง เย้ นี่นี่จะไปไหนเหรอ ไปสวนหรือเปล่า
นี่นี่นี่ไปไหนไม่ได้หรอกและนี่ก็ไม่ใช่ข้าวกล่องนะแต่เป็นโอเซจินะลูก
เอ๊ะ โอเมจิเหรอ
เออไม่ใช่โอเมจิลูกโอเซจิต่างหากแล้ว
โอ้ไหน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 
อืม
โอ้โห เออ โอ้ย ไม่มีไก่คาราโอเกะไม่มีแฮมเบอร์กไม่มีกุ้งทอด เป็นโอเมจิจริงๆอ่ะ
ชินจังโอเซจิต่างหากล่ะนี่ฟังนะ
คุณ
โอเซจิน่ะเป็นอาหารที่เชื่อว่ากินตอนปีใหม่แล้วจะโชคดี
ผมอยากกินแฮมเบอร์กมากกว่า
เอ้าก็ลองกินดูสิอร่อยนะจ๊ะเอาล่ะอ้าปากสิจ๊ะ อันนี้จ้ะอ้าว เฮ้ย
เจโนสุเกะ
อ๋อ
ดูนะลูก อ๋ออืม ว้าอร่อยอร่อยมากๆเลยลูก
วินอัพแปดแปดแปดเล่นหลักร้อยได้หลักหมื่นเล่นที่ไหนก็ไม่แตกมาลองที่นี่เลยเพราะการันตีไม่รับ
ว่าหุงข้าวจั่งใดจนข้าวติด ไหม้ก้น
user แถมง่ายสุดๆแถมปรับอัตราชนะให้สูงมากอยากมีเงินใช้ add เลยที่
ใส่น้ำน้อยแม่นบ่ แม่นแท้ ไปตักข้าวออกแล้วก็ล้างหม้อข้าวเลย
ไลน์แอดวินอัพแปดแปดแปด
กินอีกอันดีกว่านะ
เราของมือวัดเบิ่งมาเนี่ย
อันนี้โอ้อืมอร่อยอร่อยจริงๆวะเนี่ยอื
งั้นผมขอกินด้วย
ม
น้ำคนเขามือของใหม่ละ
ว้า
อ่านี่จ้ะ
ไปไง
อืมอืมอืม
อืมเป็นไง
อืม อืม อืม
อืม
ไม่เห็นอร่อยเลยอ่ะ
เฮ้ย
นี่ครับคุณมิสเกะ
บักหุ่งรู้สึกบ่รู้บักหุ่งนำเด้อเด้
อุ้ยตายแล้วขอบคุณนะคะพ่อฮะรินให้ผมด้วยสิ
อ๋อนี่ลูกก็จะเอาด้วยเหรอ
อืมเด็กนะไม่ได้
ก็เอาว่าแล้ว
ไม่เอาอะไม่เอาอะผมจะเอาด้วยจะเอาด้วยอ่ะ
เออ
อ่ะนี่จ้ะนี่ได้เลย อันเนี้ยได้ โอ้โอ้ ลูกก็ดื่มด้วยนะ
ส่วนเรื่องต่อมาเนี่ยเป็นอุบัติเหตุที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าคุณยายอ่ะอายุเยอะแล้วด้วยค่ะถอยรถยนต์แล้วทีนี้ถอยไปถอยมามันไปเข้ากลางถนนทำให้มอเตอร์ไซค์ที่มาทางตรงเสียหลักจนสุดท้ายเนี่ยร่างกระเด็นข้ามฝั่งและถูกทับจนเสียชีวิตเลยนะคะ
อื้อหือ
ไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันค่ะเป็นวงจรปิดในที่เกิดเหตุรถเก๋งสีเทากำลังถอยหลังนะคะดูตามวงกลมนี้เห็นเศษกระจัดกระจายไหมคะ
อันนั้นคือชนไปแล้ว
ชนไปแล้วค่ะ
โอ้
มอเตอร์ไซค์ก็ล้มถูกชนหนักก็คือคนขี่ร่างเนี่ยข้ามเกาะกลางถูกรถทับซ้ำ
อ๋อ
อันนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ
คนนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า
ว่ารถกำลังถอยนั่นคือรถคุณป้านั่นแหละ
ใส่เกียร์อาถอยหลังเลย
แล้วถอยเนี่ยลักษณะตอนแรกก็เหมือนถอยปกติอะค่อยๆถอยใช่ไหมคนเวลาถอยต้องค่อยๆอยู่แล้วเนาะก็ต้องดูข้างหลังไปด้วยแต่สักพักเหมือนเหมือนพุ่งอะคือ
เออ เออมันพุ่งอ่ะ
คือรถมันเร็วขึ้นอะคุณผู้ชมเนี่ยแหละก็เลยถึงบอกน่าจะเป็นการพลาดเหยียบคันเร่งอะนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนบางกรวยไซน้อยนะคะในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีลงพื้นที่ตรวจสอบหน่อยเหตุการณ์นี้เนี่ยมีทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เสียหายไปห้าคัน มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายค่ะคือคนขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
ชื่อว่านางวันเพ็ญอายุสี่สิบห้าปีมีคนเจ็บสามคนด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือคุณยายวัยเจ็ดสิบห้าซึ่งเป็นคนที่ขับ
อยู่ดีๆก็เสียชีวิตแล้วสู
นี่แหละ
เก๋งคันต้นเรื่องที่ว่าค่อยๆถอยมานะคะ
ขับรถ อย่าประมาท
สอบถามเนี่ยทราบว่ารถเก๋งคันก่อเหตุเนี่ยขับรถมาที่คลินิกรักษาสัตว์ค่ะแต่ว่าติดรถอีกคันก็จอดไม่ได้ก็เรียกให้เขามาขยับตัวเองก็เลยต้องถอยหลังเพื่อให้เขาขยับรถนะตามวงจรปิดแล้วจังหวะนั้นคาดว่าสุนัขในรถของคุณป้าคงจะรบกวนหรือเปล่าเลยทำให้คุณป้าพุ่งถอยหลังออกไปกลางถนนคือมัน
ว่าเจ้าของควบคุมรถได้บ่แม่นเด้อ
หมาอีก
พลาดทั้งในเรื่องของที่พุ่งเหยียบคันเร่งพลาดทั้งในเรื่องของทิศทางมันควรที่จะอยู่ริมทางอะค่ะแต่ลักษณะการถอยก็คือถอยเข้าไปกลางถนนเลยก็เลยทำให้รถมอเตอร์ไซค์ที่กำลังขับมาแล้วเขาก็ชิดซ้ายมาตามทางเนี่ยนะคะเกิดอุบัติเหตุขึ้นรวมถึงรถยนต์คันอื่นๆก็ไม่ทันได้หลบด้วย หนึ่งในผู้เสียหายค่ะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังขับรถไปส่งเพื่อนพอมาถึงที่เกิดเหตุเห็นรถคันก่อเหตุ
ซีซ่าเมนูแมคแคร์หนึ่งแถมหนึ่งเมื่อสั่งของ Shopee Food บอกเลยว่าหน้าเมนูที่สำคัญมีโควิดด้วยเริ่มเลยที่เซตนี้เพียง
โอ้ยเผ็ด
หกสิบบาทเท่านั้นจัดเต็มกับ brown sugar ชานมแถมฟรี brown sugar ชาไทยต่อกันเลยกับเซตที่สองเซตนี้ก็เพียงหนึ่งร้อยห้าบาทเท่านั้นนะพิเศษสุดแค่ซื้อ
มาเปิดไอเดียหาของ
เสร็จโต๊ะเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสเทม
พอมาถึงที่เกิดเหตุ
กินอย่างอื่นบ่สั่นคันมันเผ็ดน่ะ
เห็นรถคันก่อเหตุ ถอยออกมา
ฮะ
ทีแรกเนี่ยค่อยๆถอย
สิอิ่มบ่
ก็คิดว่าเอ๊ะเขาจะกลับรถหรือเปล่า เพราะว่าทำไมถอยมามากลางถนนน่ะไม่ได้ถอยอยู่ริมถนน
กินมันจะว่ากินได้อยู่
ถนนมีสามเลน แต่สักพักเหมือนว่าเขาเหยียบคันเร่งเอ้ยเหยียบเบรกผิดหรือเปล่า เพราะจู่ๆรถก็พุ่งออกมาอย่างเร็วเลยค่ะ พอตัดสินใจจะหลบมันก็หลบไม่ทันเลยชนเขาเต็มๆเลยค่ะ
คือตอนแรกนึกว่าเขาอะถอยอ่ะจะกลับรถเพื่อจะไปตรงนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า อ่า
แต่ว่าอยู่เขาเด้งมาสามเลนนะฮะ
ครับ
คะแนนก็พ้นถูกไหมฮะเป็นสองคนแล้ว
อ่า
ผมว่าเขาอ่ะพุ่งมาเลยฮะอยู่ก็พุ่งมาเลยฮะ
พุ่งชนแถบซ้ายเลย
พุ่งพุ่งมาชนเลยอ่ะพุ่งมาชนเลยฮะเนี่ยพี่ดู
อ๋อ
นั่นเพราะก็เลยไม่รู้ว่าเขาเหยียบผิดหรือเปล่า
อ๋อ
ไปฟังอีกคันหนึ่งบ้าง คนขับคันนี้เป็นคันที่อยู่เลนตรงข้ามแต่เป็นคันที่เขาไม่ได้ตั้งใจนะที่ทับร่างคนขี่มอเตอร์ไซค์อะ
ครับ อ่า ทับซ้ำนะ
ใช่ค่ะ นี่คือคุณรถนะคะ อายุ สี่สิบสี่ ปี บอกเพิ่งไปรับลูกที่โรงเรียน แล้วตอนนั้นอะพอมาถึงตรงเนี้ย ทุกอย่างมันกระทันหันมากอะค่ะ เห็นร่างของคนขี่มอเตอร์ไซค์กระเด็นลอยข้ามมา พยายามเบรกแล้วแต่ไม่ทันจริงๆค่ะ
ขี่ทุกวันนะคะ
แล้วมาถึงตรงนี้เขากลับไง
เขากระเด็นกระเด็นมาหน้ารถหนูเลยเขาเบรกไม่ทันเพราะ มา มามามาตั้งตั้งสามเลนอยู่แล้วแล้วก็มีรถ
อ๋อ อ่า
หน้าหนูเขาก็พ้นพอดีแต่มัน
ชนพอดี
มันกระเด็นกระเด็นคือชนปุ๊บกระเด็นกระเด็นมาหน้ารถหนูเลย
หน้ารถเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ก็เลยชนพอดีเลยคือเขาข้ามมาฝั่งเราใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ข้างรถก็กระเด็นกระเด็นมาหน้ารถเลยเขาเบรกไม่ทันเพราะมัน
เบรกไม่ทันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็คงจะต้องเอาผิดคุณยายนะคะ ที่ถอยรถออกมานะคะ ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานตรวจสอบวงจรปิดรวมถึงสอบปากคำผู้เสียหายทั้งหมดนะคะเพื่อดำเนินคดีกับคุณยายต่อ
โอ้
อื้อหือ
ไปค่ะ
ครับ
ทำไม
พี่พีทครับพี่เป็นผู้ชายที่มีลูกมีเมียแล้วจริงป่ะฮะ
จริงๆเราก็เคยตอบไปหลายครั้ง
จากนั้นเจมส์นั่งบน ชายคนนี้กำลังฆ่าตัวตาย เขาสวมสูทที่มีสไตล์ ทาครีมบำรุงผิวอย่างระมัดระวัง
โอ้ย
แล้ววางคอมบนตะแลงแกงได้แล้ว
ไม่ไหว
เมื่อเขากำลังจะเตะเก้าอี้และตอนนี้ได้ยินคนที่อยู่นอกจะหัวเราะและล้อเล่นกับคนอื่น
ไปแล้ว
เอาต่างคนก็ต่างเอามาให้กูบาดนี้
มากเขาเหยียดศีรษะออกไปดู มีคนกำลังขับรถ เขาโกรธออกไปด่าคน ห้ามขับรถที่นี่ ตรงข้ามเป็นเพื่อนบ้านใหม่เข้าใจกฎของ ชายชราสามารถช่วยเขา ใครจะคิดว่าคนนี้ขับรถไม่ดี เขาชนรถของเขาเข้าไปในกล่องจดหมาย ชายชราช่วยเขาขับรถ เขาสามารถจอดรถในจุดที่ถูกต้องได้ทันที จากนั้นเขาก็กลับไปที่ห้องเพื่อฆ่าตัวตาย เขาเอาหัวของเขาบนตะแลงแกง แต่เพื่อนบ้านมารวมตัวกันที่หน้าต่าง มีสาวน้อยวิ่งไปที่หน้าต่างเพื่อดู เขารีบซ่อนเชือกไป เขากลัวว่าลูกจะตื่นตระหนก แผนการฆ่าตัวตายล้มเหลวอีกแล้ว
ล้มได้ไหม
ฉันแนะนำให้คุณดูหนังเรื่องนี้ พระเอกในหนังคือคนแก่ที่น่ารำคาญคนนี้ เขาชื่อโอเวอร์ เมื่อกี่เดือนก่อนมีที่เขารักที่สุดผ่านไปแล้ว แล้วบริษัทก็ไล่เขาออกชีวิตเป็นสิ่งที่หยุดนิ่งดังนั้น
เอา ของแดงมา มา
เขาจึงต้องการที่จะตาย เขาเป็นชาวนอร์ดิกทั่วไป บุคลิกทั้งเย็นชาและแข็ง คนอื่นทักทายเขา เขาจะบอกว่าหยุดส่งเสียงดัง วันรุ่งขึ้นโอเว่ก็ระวังตัวมากขึ้น เขาดึงม่านลงมา ใส่หัวของคุณลงในเชือกอีกครั้ง ใครรู้ว่า โอเวอร์ไม่อยากสนใจ แต่กริ่งประตูยังคงดังอยู่ เขาเปิดประตูด้วยความโกรธเป็นเด็ก ฮ่าฮ่าไม่กล้าพูดคำหยาบผู้ปกครองของเด็กๆก็ปรากฏตัวด้วย ทูตเพื่อนบ้านใหม่ พวกเขานำอาหารมาให้เขา พวกเขาต้องการยืมบันไดของเขา โอเวอร์สามารถให้พวกเขายืม ตอนนี้หญิงชราที่อยู่ฝั่งตรงข้ามมาหาเขาเพื่อช่วยซ่อมฮีเตอร์ ดูเหมือนทุกคนจะห้ามไม่ให้เขาทำฆ่าตัวตาย โอเวอร์โกรธมาก พอแล้ว ออกไป โอเวอร์กลับบ้าน มองที่ภาพภริยาเขาเศร้ามาก เขาทำขึ้นใจของเขาและหลบหัวของเขาเข้าไปในเชือกอีกครั้ง ตอนนี้เขาทำสำเร็จได้ ทั้งชีวิตของเขาเริ่มต้นขึ้นปรากฏขึ้น ตั้งแต่เด็ก โอเวอร์เสียแม่ไปตั้งแต่อายุยังน้อย เขาอยู่กับพ่อของเขา พ่อไม่ชอบพูดคุย นอนหนึ่งโอเวอร์ยืนอยู่บนรางรถไฟ มีรถไฟมาที่เขายื่น พ่อตะโกนอย่างบ้าคลั่ง เมื่อโอเว่นหลบรถไฟ ครั้งแรกที่พ่อมากอดเขา พ่อกอดเขาเป็นเวลานาน ความรักของผู้ชายบางคนซ่อนอยู่ในหัวใจ ไม่กี่ปีต่อมาโอเวอร์ก็เติบโตขึ้น เขาแสดงความสำเร็จทางวิชาการให้พ่อดู พ่อมีความสุขมาก พ่อหยิบป้ายบอกคะแนนให้ทุกคนดู แต่แล้วพ่อก็โดนรถไฟชน ชีวิตก็เหมือนเรื่องตลก โอเว่ต้องผ่านชีวิตอันน่าสังเวช คนหนึ่งที่ที่มีอำนาจ เขาเผาบ้านโอเว่ เพราะโอเว่ไม่ยอมย้ายบ้าน โอเว่ไม่มีบ้านให้กลับแล้ว เขาต้องทำงานบนรถไฟ ทุกวันเขานอนบนรถไฟ แต่ไม่ได้คาดหวังว่าเมื่อมันดูเหมือนความหวังว่าก็หายไปแล้ว เขาได้พบกับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตนี้ เขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอใส่รองเท้าส้นสูงสีแดงทาลิปสติกสีแดง ตาสีฟ้าเต็มไปด้วยเสน่ห์ เธอมักจะโชว์ฟันหน้าเล็กๆ เวลาเธอยิ้มก็สวยราวกับนางฟ้า เธอช่วยจ่ายตั๋วรถไฟให้เขา เมื่อเขาลงจากรถไฟเธอก็ให้กระเป๋ากับเขาด้วย เธอเอาแต่มองเขา ออฟเป็นคนแข็งกร้าว แต่เขาก็รู้ว่าเขารักเธอแล้ว เขาเริ่มนั่งรถไฟขบวนนี้แต่ละวัน นั่งสามสัปดาห์ไป ในที่สุดก็ได้เจอเธออีกครั้ง การออกเดทครั้งแรกของสอง คน อุ๊ฟไม่รู้วิธีจีบผู้หญิง เขาจะพูดถึงรถยนต์ หญิงสาวถามเขา ทำไมไม่สั่งอาหาร โอเวอร์บอกให้ฉันกินข้าวที่บ้านแล้ว เขายากจนเกินไป เขามีเงินเพียงพอที่จะจ่ายค่าอาหารของคนคนหนึ่งเท่านั้น เขาพูดอย่างจริงใจ บ้านของเขาถูกไฟไหม้และไม่มีอะไรเหลืออยู่ แล้วเขาก็กำลังจะจากไปเพราะเขารู้สึกประหม่า ขอบคุณคืนนี้สวยมาก หญิงสาวก็จูบเขาทันที โอเวอร์เข้าใจแล้ว พระเจ้าส่งนางฟ้ามาให้เขา กลับมาสู่ปัจจุบัน คราวนี้เชือกขาดไปแล้ว เขาตายไม่ได้ โอเวอร์ตัดสินใจเปลี่ยนวิธีการตายแบบอื่น เขาไปหาหญิงชราตรงข้ามบ้านเพื่อเอาท่อประปา และแก้ไขเตาผิงให้เธอ เธอมีชายชราคนหนึ่งที่เป็นลมอยู่ที่บ้าน เขาเคยเป็นเพื่อนของเขา เมื่อไม่มีใครโอเวอร์บอกกับคุณเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาแล้ว โลกกำลังตกต่ำใจคนก็เปลี่ยนไป โชคดีที่ฉันกำลังจะจากโลกนี้ไปตลอดกาลแล้ว ขณะนี้หญิงชราหันมาและบอกกับเขา อย่าเห็นสามีขยับไม่ได้ ที่จริงๆเขาเข้าใจทุกอย่าง โอเวอร์กำลังจะออกจาก แต่เพื่อนเก่าดึงท่อน้ำทิ้งของเขา นี่คือกำมือของคนเป็นอัมพาต มันอบอุ่นมาก โอเวอร์ไม่สนใจ เขากลับบ้าน เริ่มต้นของการฆ่าตัวตายครั้งที่ห้า การฆ่าตัวตายครั้งที่ห้าจะใช้ไม่เต็มเต็มรถ โอเวอร์เป่านกหวีด เขานับว่าคราวนี้จะสำเร็จแน่นอน เพราะที่นี่คือโรงรถของเขา ไม่มีใครมารบกวนได้ โอเวอร์หลับตาลงอีกครั้ง แต่หลังจากนั้นไม่นาน มีคนเคาะประตูโรงรถของเขา โอเวอร์โกรธและออกไปดูว่าเป็นใคร ปรากฏว่าสามีของเพื่อนบ้านล้มลงได้รับบาดเจ็บ เธอขอให้โอเวอร์พาเธอกับลูกสาวสองคนไปที่โรงพยาบาล โอเวอร์ตกลง การฆ่าตัวตายล้มเหลวอีกครั้ง หลังจากมาถึงโรงพยาบาล ผู้หญิงมาโรงพยาบาลคนเดียว ขอโอเวอร์ที่ดูแลทั้งสองลูกสาวให้เธอ โอเวอร์สามารถตกลงได้เท่านั้น เด็กสาวรู้สึกเบื่อ โอเวอร์เล่านิทานให้เธอฟัง เขาทำให้เด็กทั้งสองมีความสุขและหัวเราะ หลังจากกลับบ้าน โอเวอร์อยากจะจากไปอย่างเย็นชา จู่ๆเด็กหญิงสองคนก็ขอบคุณเขาที่เล่นด้วยกัน สาวน้อยสองคนวิ่งไปกอดเขาไว้ อบอุ่นจริงๆ วันนี้โอเวอร์ตายไม่ได้ ตอนที่ถัดไป โอเวอร์ได้เรียนรู้บทเรียนของเขาแล้ว เขาเปลี่ยนสถานที่ฆ่าตัวตายเพื่ออยู่สถานีรถไฟ รถไฟมาถึงแล้วแต่ไม่ได้คาดหวังว่า มีคนเคลื่อนที่เร็วกว่าเขา โอเวอร์หันไปเพื่อดู คนรอบข้างก็เย็นชา แม้บางคนเอาโทรศัพท์ไปอัดคลิป เขารีบวิ่งไปช่วยชายคนนั้น หลังจากช่วยชายคนนั้น รถไฟกำลังเข้าใกล้ โอเวอร์ไปกลางแทร็กถึงเวลาแต่ตอนนี้ ทันใดนั้นเขาก็เห็นตัวเองเป็นเด็ก เขาจำพ่อของเขาได้ พ่อสอนให้อยู่ห่างจากรถไฟ แต่พ่อก็เสียชีวิตก่อนนี้ ในวินาทีสุดท้าย โอเวอร์เอื้อมมือออกไป แผนการฆ่าตัวตายล้มเหลวอีกครั้ง กลับบ้านในวันนั้น เขาเห็นผู้หญิงที่เลี้ยงหมา เธอมีการขว้างปาก้อนหินใส่แมวเชื่อง เขาดุเสียงดังถ้าคุณขว้างฉันจะบีบคอสุนัขของคุณ สุนัขเริ่มร้องให้เขายังทำตามมัน ผู้หญิงคนนั้นถูกไล่ออก โอเวอร์ก็ดุแมวตัวนั้น แต่กลับมาบ้านไร้หัวใจได้ เขาทำอาหารให้แมวตัวนั้น ใครจะไปคิดว่าหาแมวไม่เจอ แต่ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เจ้าแมวจรหนีมาที่ประตูบ้านเขา เขากับเพื่อนบ้านพาแมวเข้าบ้าน เพราะลูกสาวของเพื่อนบ้านแพ้แมว มีแต่เขาเท่านั้นที่เลี้ยงแมวได้ โอเวอร์ตายไม่ได้ เขายังต้องเลี้ยงแมวด้วย ขาไปที่หลุมฝังศพของภรรยาของเขาแล้วพูดว่า ฉันมีภาระอีก ฉันจะดูแลมันได้อย่างรวดเร็วและมาหาคุณ แต่จริงๆแล้วมันคือ ทุกวันเขาเดินไปรอบๆบ้านโดยอุ้มแมว กลับบ้านก็ไปทำอาหารอร่อยๆให้แมว วันนั้นเห็นสามีเพื่อนบ้านสอนภรรยาขี่รถจักรยานย่ำแย่ เขาช่วยเพื่อนบ้านทันที ระหว่างทางมีคนบีบแตรรถข้างหลังตลอด ทำให้ภรรยาสับสนมาก โอเวอร์ลงจากรถยิงคนขับหลังหมับ จากนั้นก็เรียกผู้หญิงคนนั้นออกไป และขอให้โอเวอร์ดูแลลูกๆให้เธอ โอเวอร์ไปเที่ยวบ้านเธอ ได้ยินลูกสาวบอกว่าพ่อติดตั้งเครื่องล้างจานไม่เป็น เขาช่วยพวกเขาติดตั้งเครื่องล้างจาน ตอนกลางคืนลูกแมวจะนอนข้างโอเวอร์ แมวอยู่ใกล้เขามาก มีความผูกพันเหล่านี้ โอเวอร์มีความหวังใหม่ วันนั้นเพื่อนบ้านแนะนำเขา เขาไม่สามารถอยู่ตลอดกาลในอดีตได้ดังเช่น โอเวอร์ยังไม่โกรธ เขาได้พบกับชายชุดขาวที่ท้าทายเขาอยู่เสมอ ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่มีพลังเล็กน้อย เขามักจะใช้ตำแหน่งของเขาที่จะเป็นอันตรายต่อคนอื่น ฮ่าฮ่าเขาพูดคำหยาบกับโอเวอร์ คุณเป็นคนเจ้าปัญหา คุณบ้าเพราะภรรยาของคุณตายแล้ว คำพูดของเขาสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดของโอเวอร์ โอเวอร์เสียใจมากจึงกลับเข้าไปในบ้าน เขาขังตัวเองไว้เขาอยากจะฆ่าตัวตายอีกครั้ง การฆ่าตัวตายครั้งที่เจ็ด โอเวอร์ตัดสินใจใช้ปืนลูกซอง เขาหยิบปืนออกมา ลูกแมวมองมาที่เขา เขาเปิดวิทยุเพื่อให้ลูกแมวไม่ตื่นตระหนก เขายังใช้ไนลอนคลุมห้องของเขาด้วย เพื่อไม่ให้ลูกแมวเหยียบคราบเลือด เขาถือปืนเล็งไปที่คาง แล้วเล็งปืนไปที่หัว โอเวอร์โกรธมากเขาหยิบปืนแล้วพุ่งออกไปที่ประตูคือลูกศิษย์ของภรรยาตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่
ว้า มันไม่อยากแก่เผ็ดที่ไม่ได้ที่กันตายเลยไรแล้ว
เขาขอโอเวอร์ปล่อยให้เพื่อนของเขาอยู่ที่นี่เพราะเขาถูกครอบครัวไล่ออกโอเวอร์ดุด่าและดูถูกแต่เห็นเขาน่าสงสารก็ปล่อยให้เขาอยู่ในบ้านวันรุ่งขึ้นชายหนุ่มทำอาหารเช้าให้เขาด้วยก็ทำให้อาหารให้แมวด้วยนี่เป็นมื้อแรกของโอเวอร์กับคนอื่นในรอบครึ่งปีเขากำลังจะออกลาดตระเวนแต่ชายหนุ่มต้องการไปกับเขาทั้งเขาและลูกแมวไปกับเขาพวกเขาไปครึ่งทางแล้วมีชายหนุ่มอีกคนหนึ่งเข้าร่วมด้วยทีมของโอเวอร์กำลังมีคนมากขึ้นเรื่อยๆจากคำพูดของคนอื่น ฮ่าฮ่าโอเวอร์รู้ว่าเพื่อนเก่าของเขาป่วยหนักแล้วบังคับส่งไปอยู่บ้านพักคนชราเพราะบางบ้านพักคนชราในยุโรปกลโกงหาเงินจากคนไข้โอเวอร์โกรธมากแม้จะมีข้อขัดแย้งกับเพื่อนเก่าแต่เขาไม่อยากให้เพื่อนถูกรังแกเขาตัดสินใจจะช่วยเขาเริ่มโทรและเขียนจดหมายแต่ไม่มีผลลัพธ์เขารู้สึกเหมือนทำอะไรไม่ได้เขาเกือบจะยอมแพ้ขณะนี้เพื่อนบ้านบอกเขาว่าทำไมคุณไม่ขอความช่วยเหลือไม่มีใครสามารถจัดการมันคนเดียวทั้งหมดคุณทนไม่ได้กับความเจ็บปวดที่ต้องเสียภรรยาไปคนเดียวฟังนี้โอเวอร์ก้มหัวครั้งแรกที่เอ่ยถึงความทรงจำที่เจ็บปวดที่สุดในใจปีนั้นเพื่อแสดงความยินดีกับภรรยาที่ตั้งครรภ์ของเขาพวกเขาไปเที่ยวด้วยกันถึงแม้จะมีความสุขมากแต่บนทางกลับพวกเขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เขาช่วยภรรยาไว้แต่เสียลูกไปภรรยาไม่สามารถลุกขึ้นได้อีกแต่ภรรยาก็ยืดหยุ่นได้มากเธอเริ่มพยายามจะเรียนหวังว่าจะเป็นครูได้สมัยนั้นโรงเรียนไม่รับสมัครคนพิการโอ้โกรธมากเขาไปทุกที่เพื่อประณามเขาต่อสู้กับความอยุติธรรมเสมอจนสุดท้ายแก้ปัญหาด้วยตัวเองภรรยาเป็นครูได้แล้วแต่เธอต้องรับห้องเรียนที่แย่ที่สุดแต่เธอเป็นครูที่ดีจริงๆเธอทำให้วัยรุ่นที่มีปัญหามากมายกลายเป็นคนดีของสังคมเธอเป็นนางฟ้านางฟ้ากับอัมพาตของขาทั้งสองแต่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบข้างเสมอเธอได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายแต่แล้วเธอก็ป่วยและเสียชีวิตโอเวอร์ที่เหลืออยู่คนเดียวปัจจุบันอิงแต่ความทรงจำเกี่ยวกับเธอโอเวอร์ลุกขึ้นอีกครั้งเขาตัดสินใจที่จะต่อสู้อีกครั้งวันถัดไปคนจากบ้านพักคนชรามาแต่เมื่อพวกเขาพอใจทันใดนั้นนักข่าวสาวออกมานี่คือบุคคลที่เขาเรียกมาเธอบอกคนที่มาว่าฉันมีหลักฐานการยักยอกอยู่ในมือสุดท้ายชายในเสื้อขาวก็กลัวเวลานี้โอเวอร์ชนะแล้วเขาชนะด้วยตัวเขาเอง เขามีสายสัมพันธ์ใหม่กับชีวิตเขาไม่ใช้ชีวิตแบบสบายๆอีกต่อไปแล้วไม่นานลูกคนที่สี่ของเพื่อนบ้านก็เกิดมาโอเวอร์เหมือนปู่อุ้มลูกขึ้นความเสียใจในชีวิตเขาคือไม่มีลูกแต่ตอนนี้เด็กทุกคนสามารถเป็นลูกชายของเขาได้นี่คือความรักอันยิ่งใหญ่ของโอเวอร์วันหนึ่งเพื่อนบ้านตรวจพบว่าโอเวอร์ไม่กวาดหิมะที่ประตูพวกเขารีบไปที่บ้านโอเวอร์พบว่าเขาหลับสนิทอยู่บนเตียง ในที่สุดโอเวอร์ได้ความปรารถนาของเขาเขาไปสวรรค์แล้วแต่เขาตายด้วยเหตุธรรมชาติเขาเคยเป็นชายชราที่ยากลำบากแต่วันนั้นในคริสตจักรเต็มไปด้วยผู้คนทุกคนมาตีสนิทเขาเป็นครั้งสุดท้าย บั้นปลายชีวิตเขาเขาไม่ได้อยู่เพื่อตัวเองอีกต่อไปแต่อยู่เพื่อคนอื่นแต่มันคือความผูกพันที่ทำให้เขามีความสุขความผูกพันนี้ให้ความหมายกับชีวิตของเขา ยากำลังตรวจสินค้าในโกดังห้องเย็นก็ถูกสามีปิดประตู เธอสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติจึงวิ่งไปที่ประตูทันที ดึงมันเปิดออกแล้วกระแทกซ้ำๆสามี ฉันยังอยู่ โปรดช่วยฉันด้วย แต่ชายคนนั้นล็อกประตูและจากไปอย่างสบายใจ หญิงสาวมองหาโทรศัพท์ในกระเป๋าของเธอทันที ทันใดนั้นเธอก็นึกขึ้นได้ว่าก่อนหน้านี้เพื่อให้ทำงานได้สะดวก เธอจึงทิ้งโทรศัพท์ไว้ที่เคาน์เตอร์ด้านนอก ที่แย่กว่านั้นคือตอนเที่ยงคืนศูนย์การค้าก็จะไม่มีคนไปมา เธอไม่สามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้ อุณหภูมิในห้องเย็นจะค่อยๆลดลง แค่สวมเสื้อตัวเดียว เธอก็จะแข็งตัวทันที เมื่อนึกถึงสิ่งนี้หญิงสาวก็กลัวจนตาย หลังจากนั้นเธอก็พบคุยทันทีและใช้กำลังทั้งหมดทุบมันเข้าไปในประตู
ค่อยเอานกไปสั้นหน้าบ้านแม่
แต่เธอไม่รู้ว่าประตูนี้ผลิตในจีน การแทงแต่ละครั้งทำให้เธอหมดหวังมากขึ้น เธอยืนอยู่ข้างชั้นวางอย่างว่างเปล่าและมองดูประตูเหล็กนี้ แค่หวังว่ามันจะเป็นเรื่องตลกของสามีเธอ แต่ดวงตาของหญิงสาวกลับแดงก่ำจากความหนาวเย็น รอยไม่เย็นเริ่มปรากฏบนใบหน้าของเธอและสามีก็ยังไม่กลับมา เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเดินไปมาและถูแขนเพื่อทำให้แขนเย็นลง แต่อุณหภูมิคลังสินค้ายังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง ความอบอุ่นที่เกิดจากการเคลื่อนไหวไม่สามารถคงอยู่ได้นาน ในเวลานี้จู่ๆหญิงสาวก็พบว่าในกระเป๋าของเธอมีต้นขั้วตั๋วจากโรงหนังอยู่ ข้างๆตรวจสอบข้อมูลบนต้นขั้วตั๋วอย่างละเอียดและตรวจสอบนาฬิกา เธอรู้ว่าเธอมีทางเดียวที่จะมีชีวิตอยู่ เธอหยิบถาดลงจากชั้นวางทันที รีบวิ่งไปที่ประตูซิปทันที เธอจ้องมองนาฬิกา หนังเรื่องสุดท้ายจบลงเร็วมาก ผู้คนมากมายหลั่งไหลออกมาจากโรงละคร ถึงเวลาแล้วเธอยกถาดขึ้นสูงทันทีและกระแทกมันที่ประตูซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อส่งเสียงดัง แต่คนที่เดินผ่านไปมาก็พูดคุยและหัวเราะโดย